ทีนี้ ปง การปลงอาบัติ ปลงอาบัติก็คือปลงบาป ปลงบาปปลงความชั่วว่างนั่นเองเอิ้นว่าปลง แปลว่าว่าง ในศาสนานี้มี ศาสนาพราหมณ์เขามีปลงบาป มีลอยบาป ล้างบาป ในศาสนาพุทธ มีต่างหาก ของเขามีละลายบาป มีวางบาป พวกพราหมณ์พราหมณ์ชานุโสนียามมื้อเช้า ถือ ถือเอาหญ้าคากำบากใหญ่ไป ธูปเทียน พระพุทธเจ้าก็เลยถาม ไปเอาขี้งัว เธอหญ้าไปกับขี้งัว พระเจ้าถามว่าพราหมณ์ท่านจะไปไหน พราหมณ์ชานุโสนีว่าวันนี้เป็นวันพักคุณหาเลิก เลิกของศาสนาพราหมณ์พักคุณหาเนี่ยคันผู้ใดได้อาบน้ำเคาะมือเข็นเว้นมือสอบมาเบิดปีร้อยปีก็ตามความชั่วความบาปคันได้อาบน้ำในพักคุณหาเลิก เลิกเดือนสามยามหนาวที่สุดนะ เดือนสามพอไม่สามคำบัดหนาวข้างสังงับนะ ให้ไปอาบน้ำไปเด็กนะเนี่ยมันจะตายนะ ถือว่าล้างบาปเบิด ร้อยบาปพันบาป พราหมณ์เนี่ยก็ถือ ถือหญ้าคาไป กับ ขี้งัว ผู้เรียกว่าเอาไปหยังเหรอพราหมณ์เอาไป ปลงบาป ปลงบาปให้จังไดปลงบาปพระพุทธเจ้าถาม พราหมณ์ชานุโสนีก็บอกว่า ในพระคุณหาเลิกก็ดีพวกพราหมณ์ทั้งหลายเมื่อระลึกบาปที่ตนเองได้ทำจะเอาโคไมคือขี้งัวเนี่ย ไปทา น้ำขี้ดิน แล้วก็เอาหญ้าคานี่ก็ไปปู ปูเสร็จเอาทรายมากองตนเองนอนอยู่ระหว่างหญ้าคากับกองทราย หนาวตากหนาวอยู่หัน มื้อเช้าก่อนจะแจ้งก็ไปอาบน้ำ เพื่อล้างเพื่อปลงบาป โอ้เป็นยังสันเดปลงบาปเนาะท่าน แต่เล่าก็ถามคืน สมณโคดมในลัทธิของท่านมีการปลงบาปไหมมีพระพุทธเจ้าว่า ทำอย่างไร บาปความชั่วช้าเกิดจากการฆ่าสัตว์ เธอก็ปลงบาปคือเลิกฆ่าเสียปลงว่าง บาปอันจะเกิดจากการเข่นฆ่าก็ไม่มี เคยลักซกจกหองเขาว่าง อย่าไปรักมันอีก เคยนอกอกนอกใจสามีภรรยาว่าง แท้เฮาเนี่ยมาว่างบาปมาปลงบาป ไปจนหอดเคยตัวเคยตกเคย อีหยังต่างๆให้ว่างซะบาปเกิดจากอันใดให้วางอันนั้น ไม่ต้องไปลงน้ำ ให้มันหนาวนี่คือการวางบาป เอิ้นว่าปลงบาป อาปติอาแปลว่าทั่วปฏิเข้าถึงเข้าถึงทั่วแล้วซึ่งความชั่วทั้งหลายทีนี้ก็มาปลง ปลงความชั่วมันเว้าซื่อๆได้สัพพตาปฏิโยโลเจมิซื่อไหน ในใจปลงว่าสิบ่เฮ็ดอีก ว่างว่างว่าง นี่คือการปลงบาป ของเขายังมีอีกรอยบาป ผู้หญิงคนหนึ่งแกเป็นคนรับจ้างเป็นทาส ตักน้ำให้เศรษฐีอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นางชื่อว่าปุณณิกา ย่ามมาสองแล้วไปตักน้ำเมืองอินเดียบ่ได้ใส่หาบ ตักเอาตั้งใส่หัว เอาหาพันหัวดีๆเอากระออมน้ำตักเทินหัว นางนี้เป็นลูกเป็นทาสทาสีเป็นคนใช้ของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้เลี้ยงพระเป็นประจำได้ฟังธรรมเป็นประจำนางทาสนี่บรรลุธรรมเป็นโสดาบันนี่ เก่งนั่งเนี่ย ไป ตักน้ำย่ามมือสอบไปเห็นภาพอาบน้ำ แม่น้ำพาหุกาแม่น้ำบะคุมโบหาแม่น้ำ อจิรวดีหนาว เล่าอีดุตนศาสตร์ เท่ากระเท่าข้างสั้นอยู่งับงับงับเมืองอินเดียมันหนาวอ่ะ เราว่าโอ้ยสงสารเด้เหตุจากในนอนสิซอยใด เพราะจิตใจของคนที่เข้าถึงโสดาบันแล้วเนี่ยย่อมอนุเคราะห์ บ่ขี้ที ขี้ที่หาประการมัด อาวาสะ มัจฉริยะตนีอาวาสหวงแก้วบ่มี คันเข้าถึงโสตปฏิยังคะโสดาบันบ่หวงแก้วหวงมนโย คันแม่นพระบ่ว่าเป็นธรรมยุตว่ามหานิกายบ่มีหวงอยู่ร่วมกันได้เบิด คันไปฮอดหั่น ลาภมัจฉริยะหวงผลประโยชน์หวงรายได้บ่มี คันหมู่มาทำเสียหายขาหมู่ที่บ่ได้ มันหักเป็นทำผลภาพเป็น ไปจนถึงวันณมัจฉริยะกุลมัจฉริยะตนีพวกพักพวกเล่นพักเล่นพวกบ่มี เล่นดิกนิตี้ศักดิ์ศรี หวงเกียรติยศเจ้าของบ่มีไผบ่ให้เกียรติบ่ย่องย่องก็ธรรมดา มัวไปใส่ไงขับฝ่ายเขาแห่หน้าแห่หลังเพราะวันนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังยังแปลว่า เกียรติด้วย สมัยนี้คือดิกนิตี้ศักดิ์ศรี ผู้ที่เขาถึงธรรมชนิดนี้สิคือคนธรรมดาที่สุด ไผสิบ่หูจักเขาสิว่าจังสันจังสี่เขาบ่ยกย่องบ่ให้เกียรติบ่มีความหมายหยัง ต่อมาธรรมะมัจฉริยะตนีธรรมไม่มี มีหยังก็สิเอามาบอกมาสอนมาบอกมาซอยคันซอยได้ก็สิซอยบ่มีอำ นางนี้ ไปเห็นพราหมณ์อาบน้ำข้างสันงามงามโอ้ยอีดูตนศาสตร์เด้เถ่าก็เถ่าลงแส่น้ำเนี่ยมือเสามือแรง เราก็เลยแกล้งโง่ เราหูจักอยู่เด้ พราหมณ์เอ้ยพ่อใหญ่พราหมณ์อาปะ คอยนี่หนาวหนาวมาตักน้ำแต่เด็กแต่เสาขันบ่มาน่ายหาย เป็นข่อยขาท่าซีเพิ่นเศรษฐีเพิ่นหาย เพิ่นสิเขียนสิตีข่อยจึงได้มาตักน้ำหนาวก็หนาวเอาน้ำตั้งหัวไปแม่นไผเขียนตีเจ้าหายเจ้าเจ้าจึงไปหมด อยู่ในน้ำประแทงหนาวก็ข่อยสั่นงงอกข้างสั่นงมับอยู่นะ พามว่าห่วยเจ้าพระจักทีบหยังบ่นาง บาปย่ามมือเลงก็อาบย่ามมือเซา น้ำนี่เป็นศาสตร์เถื่อบริสุทธิ์จากพระเจ้ามันสิได้ล้างได้ลอยบาปไป ขันบาปย่ามมือเศร้าก็อาบย่ามมือเลง คอยนี่ต้องการสิลอยบาปคอย คอยก็เลยต้องมาทนหนาวบ่เป็นผู้ใดให้ดอกแค่นบาป โอ้ละวะ คันแม่น้ำอันนี้สิล้างบาปเจ้านำได้มันสิบ่ล้างบุญเจ้าเฮียไปนำกันเบิดบ่ละวะ มันก็บุญก็ลอยไปนำกันเบิดตี อันกบเอฟเอฟเต้านั่นปูปลากุ้งหอยมันแห้งนอนแซ่อยู่เบิดปีศีศาจมันแห้งสิบ่บาปลอยนี้เบิดมันได้มีแต่บุญที่น้ำมันมันจะขึ้นสวรรค์ก่อนเจ้า เจ้าคือบ่เคยเบิ่งแหน่พ่อใหญ่ ห่วย สมาเว้าจังซี่อีหล่ะละว่ามันก็คือความเจ้าแท้ เจ้าเจ้าสิล้างบาปแนวใดสนะ มันจะสิเบิด พระพุทธเจ้าสอนว่า คันบาปเกิดย้อนขา กระปงเสาว่างสาเศร้าขา เอาคุณงามความดีมาเติมหลายๆละลายบาป ให้บาปจาง บาปเกิดจากลัก ก็เศร้าลักษา ทำความเมตตาปาณีให้ท่านหลายๆขึ้นเพื่อสิละลายบาปให้มันจาง บาปเกิดจากขี้ตัวยั่วยงเกิดจาก เล่นสู้เล่น สู้จากผัวจากเมียก็เศร้าสัก มาอาบน้ำในธรรมวินัยของเพิ่นบ่หนาวสั่นงอนๆแงๆ เปียกเข้าไปในตับในไตในหัวใจคุณงามความดีโอ้ยแม่นความเจ้าอีหลาเอ้ยเจ้ามาเนี่ยสัมมาโผดพอเนาะ เอาผ้าให้นางเนี่ยเป็นคนรับใส่ พอจะให้ผ้าสาตะกะนี่สองผืน นางได้บอกบ่เอาดอกข่อยบ่อยากได้ดอกข่อยเป็นข่อยเป็นขาเพิ่นข่อยก็มีความสุขใจได้กินข้าวนำเพิ่นอยู่ ให้เจ้าเอาไปกินไปท่านเด้อพ่อใหญ่ สิได้ละลายบาป แห้งดี คืนมายกมือไหว้หาพระพุทธเจ้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังเว้าเอง นางเนี่ยกลับขึ้นไป หมอพราหมณ์เนี่ยนำก็ไปหอดไปบอกให้เศรษฐีฟัง เศรษฐีก็เลย ปลื้มใจที่คนใช้เพียงแต่เป็นทาสีบ่มีเงินเดือนนี่เข้าถึงธรรมระดับนี้ก็เลยยกเลิก ปล่อยให้เป็นไทยเจ้าบ่ต้องเป็นทาสข่อยเอกเด้อ ข่อยให้เจ้าเป็นไทย เศรษฐีให้เสื้อผ้าข้าวน้ำโภชนะอาหารยกเลิกจากความเป็นทาสนางนี้ไปบวช มาบวชจึงได้เป็นโสดาบันครับ ไปบวชกลายเป็นพระอรหันต์นางภิกษุณีชื่อว่าปุณณิกาเถรี นี่คือการล้างบาปปลงบาปละลายบาป การอาบน้ำล้างบาปนี่เป็นต้นเหตุให้เอามาเฮ็ดน้ำมนต์หดกันเอาเงินอยู่คู่มือนี่ พระพุทธเจ้าให้ก็บ่ฟังกัน เพราะนั้นเฮามาปลงอาบัติก็ให้พากันปลงบาปอีหยังมันบ่ดีบ่งามในใจว่าปลงปลงก็คือว่าง บ่เฮ็ดอีกโยนถิ่ม จังซี่นะ เอิ้นว่าปลงบ่แม่นว่าคุมได้คุมคือได้ย้ำได้ว่าสัพพตาปริโยโรจิต เรียกว่าเอาอีกแล้วอยู่คือบ่ปลงจักเทื่อบ่ได้ได้ไปให้ปลงอีหลี ปลงทั้งนอกปลงทั้งในปลงทั้งกายปลงทั้งใจความซัว แล้วก็ละลาย คันมีส่วนนำให้จิตใจเศร้าหมองละลายมันเพิ่นว่า ละลายมันบ้ามาก มันไม่ว่าสองลบสองเหลือศูนย์ เอาบุญลบบาปนี่บาปก็มีอยู่ แต่ว่าบาปคอยจางละลายไปละลายไปบ่เข้มข้น ดูก่อนพราหมณ์เหมือน เกลือในภาชนะน้ำน้อยและน้ำมาก เอาเกลือใส่ในแก้วหน่อยๆเอาน้ำใส่เข้ม เกลืออยู่ในแก้วนี่เอาไปใส่โอ่งแดงใหญ่ๆน้ำก็บ่เข้ม ไม่ใช่เกลือไม่เค็มเกลือก็เค็ม แต่มันละลายเพราะน้ำมาก คนที่ประพฤติพรหมจรรย์ มามากๆทำบาปหน่อยๆตายไปบ่ได้ตกนรกมันสิได้บาปเดี๋ยวนี้คือให้มันแล้วไวๆเพิ่นว่า คือกันกับคนมีเงินหลาย ไปเป็นคนมีเงินมากไปลักแพะเขาตัวหนึ่งบ่ติดคุก เอาเงินให้ค่าปรับค่าไหมไปก็แล้ว หมอบ่มีหยังพอบาทได้ที่บาทนี่ ไปลักไก่เขาโจกตัวเดียวเขาจับเขาคุกสิปรับก็บ่มีเงินเสียค่าปรับค่าไหมไปเลยติดคุก เพราะบางคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดปดมดเท็จดื่มเครื่องดองของเมา เป็นประจำก็ย่อมได้รับแต่บาปไปทำไปยังเขาก็มีแต่บาปพอกพูนด้วยบาป บางคนเขาบ่ทำอันนั้น ทำแต่คุณงามความดีแล้วมาทำบาปเธอเดียว บาปบ่เข้มข้นเพราะคุณงามความดีเนี่ยมันค่อยละลายค่อยล้างลง เป็นผู้มีความทุกข์น้อย ไม่เหมือนคนที่ทำความชั่วมีความทุกข์มาก คนมีความทุกข์น้อยมีบางคนนี่เขาทำคุณงามความดี สติก็หลายปัญญาก็หลายสมาธิก็หลาย พอไปทำความชั่วอะไรปั๊บเนี่ยคิด ตำหนิความชั่วตนเองแล้วเศร้าหมองในใจ พอรู้ว่าเศร้าหมองปัญญาวิ่งเข้ามาตัดกระแสว่าถ้าเราไปคิดเรื่องอดีตมันก็ต้องเศร้าหมองต่อไปปลงทันทีเลยปลงบาปจะไม่ทำมันอีก จะเพิ่มคุณงามความดีเพิ่มความระมัดระวังขึ้นมากกว่าเก่านั่นเป็นการปลงทันทีเลยละลาย บ่ได้เก็บมาคิดในขมองให้มันเศร้าหมองเป็นทุกข์อีกเลย มีแต่ระวังกันต่อไป เพราะนั้นนี่คือการปลงบาปละลายบาป ให้มันหายไปโดยการวางการกระทำที่ไม่ดีไม่งามและเพิ่มส่วนที่ดีเพิ่มการระมัดระวังสติสัมปชัญญะสมาธิเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นโอกาสที่จะผิดพลาดครั้งต่อไปก็น้อยลงน้อยลงจนไม่มี ความผิดครั้งนี้เป็นครู เป็นเครื่องเตือนใจให้เราได้ปลงบาปให้ระวังให้มากๆขึ้น มันก็เป็นจังซี่ เพราะฉะนั้นมื้อนี้สมควรแก่เวลาเว้าปันฟังเล็กๆน้อยๆเมื่อย ไล่หนีหลายหมู่แล้วไปบาดในหมู่นี่ก็ได้พากันอยู่เย็นเป็นสุขเจริญงอกงามในศีลในธรรมในศาสนา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ